สรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ 4 พฤศจิกายน 2563 โดยเฉพาะว่าครั้งเชลซีครับ เรามาดูข่าวเชลซีวันนี้กันดีกว่านะฮะ ว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างเชลซีในวันนี้ เชลซีปรับทัพยึดจ่าฝูงกันต่อไปแวร์เนอร์-ซิเยคพร้อมเช็คบิลแรนส์ในศึกแชมเปี้ยนลีก โดยสิงห์สงครามเชลซีอาจจะจัดแข้งสำรองลงมาตำแหน่งขณะที่ทางติโมแวร์เนอร์กับทางฮาคิมซีเยสคาดกันว่าจะได้ลงประสานคมล่าตาข่ายหวังเก็บชัยเพื่อยกตำแหน่งจ่าฝูงกลุ่มต่อไปในเกมรับแรนส์ยอดทีมจากลีกน้ำหอมในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม E ในวันพุธนี้นะฮะก็ถ่ายทอดสดในช่อง beIN Sport 2 จะเตะกันเวลาตี 3 นาฬิกาเป็นต้นไป เรามาดูสภาพความพร้อมของทั้ง 2 ทีมกันก่อนดีกว่าเริ่มจากฝั่งเชลซีกันก่อนก็แล้วกันโดยกันนี้เชลซีบุกไปถล่มเอาชนะคราสนดาไป 4-0 ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดที่แล้วก่อนที่จะไล่ถลุงเบิร์นลีย์ไป 3-0 ในเกมลีกนัดล่าสุดโดยคาดกันว่าในเกมนี้แฟรงค์แลมพาร์ดกุนซือหนุ่มไฟแรงนั้นต้องลุ้นสภาพความฟิตของคริสเตียนพูลิซิชดาวรุ่งตัวเก่งและก็เกป้าสปาราการนะฮะในตะวันจอมเหวอที่เจ็บเอ็นหัวเข่านะผมและก็ไหลตามลำดับของเขาแต่ก็คงจะไม่พร้อมลงสนามทำให้ตำแหน่งผู้รักษาประตูเอดูอาร์เมนดี้คนนี้ในตะวันฝีมือดีคงจะได้ลงเฝ้าเสาเผชิญหน้ากับต้นสังกัดเก่าอย่างแน่นอนหลังเพิ่งย้ายมาค้าแข้งในแซมฟอร์ดบริดจ์เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา โดยคาดการณ์กันว่าในเกมนี้นายใหญ่ชาวอังกฤษนั้นคงจะเปิดโอกาสให้ผู้เล่นสำรองบางรายนะฮะได้ลงสนามไม่ว่าจะเป็นเซซ่า อาซุริกวยตา จอร์จินโยและก็คารัมฮัสซันโอดอย สุดท้ายฝั่งนะผมทางแบรนด์นะฮะงานนี้บุกไปแพ้เซบีย่าไป 0-1 ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดก่อนแต่กลับมาเล่นในลีกนัดที่ผ่านมาเฉือนชนะแบรนด์ไป 2-1 โดยชูเลียงสเตฟองผู้จัดการทีมชาวฝรั่งเศสจะไม่สามารถใช้งานดานิเอเร่บรูกานีไฟจู มาอูอาซา ฟราเวียน ไดส์ แล้วก็เอดูอาโต กามาวิงกา ที่ยังโดนการบาดเจ็บเล่นงานอยู่ในเวลานี้ แต่จะได้ตัวสตีเวน อองซองซี่ที่พ้นโทษแบนในเกมฟุตบอลยุโรปนะฮะกลับมาช่วยทีมบัญชาแดนกลางในเกมนี้รวมไปถึงนักเตะตัวหลักรายอื่นเช่นดาเมียน ดาซินวา นาเยฟ อากี สตีเฟน ออนซอนชี เชเรมี โดโก และก็แซอู กีราซี่นะฮะพร้อมลงเล่นสนามในค่ำคืนวันนี้ ส่วนคาดการณ์11ตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามในค่ำคืนวันนี้นะฮะทางฝั่งเชลซีของเรากันก่อนก็แล้วกันโดยงานนี้จะมาในระบบ 4-3-3 ก็ได้แก่เอจูอาร์เบนดี้ เซซ่า อัสริโกตา จิโก้ซิวา เคิร์ตซูมา เบนซิเวล ชอชินโย เอ็นโกโรกองเต้ ไคส์ฮาเวิร์ด คารัมฮัสซันโอดอย ชิโมแวนเนอร์ และก็ฮาคิมซีเยสนะฮะ ส่วนทางฝั่งแรนนั้นจะใช้ระบบ 4-3-3 เช่นกัน จะได้แก่อัมเฟรด โกเมส อามารี ตราโอเล่ ดาเมียง ดาซิวา นาเยฟ อากี ดรับแบส แบงชแมง บูริโช สตีเวน เอนชอนชี เจมส์เรียซิลิกี้ เชเรมี่โดโก แซอูกิราซี่ และก็มาตินเตริเย่นะฮะ โดยผลงานรอบแบ่งกลุ่มนัดล่าสุดนั้นเชลซีเนี่ยโชว์ฟอร์มโหดบุกถล่มคราสโนดาขาดลอยไป 4-0 ขณะที่ทางแรนนะครับบุกพ่ายเซบีย่าไป 0-1 ผ่านมา 2 เกมยังไม่ชนะใครรั้งดับบ๊วยของกลุ่มกันเลยทีเดียว ส่วนการวิเคราะห์รูปเกมในค่ำคืนนี้เชลซีจะกลับมาเล่นได้อีกครั้ง 9 เกมหลังสุดไม่แพ้ใครในทุกรายการ 4 เกมที่ผ่านมาไม่เสียประตูแม้แต่ประตูเดียว 2 เกมหลังสุดชนะรวดทั้งรายการในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและก็พรีเมียร์ลีกยิงไปถึง 7 ประตู ทีมเยือนอย่างแรนผลงานสวนทาง 6 เกมหลังสุดเนี่ย เพิ่งปลดล็อกชนะเกมแรกนะฮะโดยเป็นการชนะในเกมลีก ส่วนในรายการนี้ 2 เกมแรกแพ้ 1 เสมอ 1 มีเพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้น โดยการนี้นะผมแอดมินนะฮะคาดว่าสกอร์ในค่ำคืนวันนี้ทางเชลซีจะชนะแรนไปได้อย่างไม่ยากเย็นนะฮะไป 2-0 กันเลยทีเดียว ก็ต้องรอดูผลสกอร์กันค่ำคืนนี้เวลาตี 3เป็นต้นไปครับก็ฝากติดตามรับชมและก็ร่วมเชียร์พวกเขากันได้นะฮะเชลซีสู้ๆจ้า เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ ตอนนี้แค่น้ำจิ้มลัมพาร์ดโวแมนดี้ยังมีดีอีกเพียบ โดยกันที่ทางผู้จัดการแฟรงค์ลัมพาร์ดกุนซือของเชลซีนะฮะอวยเอดูอาร์แมนดี้ได้ประตูร่างโยงยังสามารถเก่งกว่านี้ได้อีกเยอะพร้อมชมเจ้าตัวช่วยนำความนิ่งและความเยือกเย็นมาสู่ทัพสิงห์บลู โดยกันทางผู้จัดการแฟรงค์ลัมพาร์ดและผมผู้จัดการทีมเชลซีสโมสรยักษ์ใหญ่ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเชื่อมาว่าเอดูอาร์แมนดี้ผู้รักษาประตูมือหนึ่งชาวเซเนกัลยังสามารถทำผลงานได้ดีกว่านี้อีกถึงแม้ว่าออกสตาร์ทการเฝ้าเสาในถิ่นแซมฟอร์ดบริดจ์ในช่วง 6 เกมแรกด้วยฟอร์มที่สุดยอดแล้วก็ตามแต่นะฮะ แต่แมนดี้คนนี้เพิ่งจะย้ายมาจากแรนในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาและโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจทันทีกับผลงานเก็บคลีนชีทได้ถึง 5 ครั้งจากการลงเล่นให้กับเชลซีถึง 6 นัดแรกแต่ถึงกระนั้นลัมพาร์ดนี้ยังชี้ว่านี่ยังไม่ใช่ฟอร์มดีที่สุดของนายประตูช่างโย่งวัย 28 ปีรายนี้ โดยเขาได้บอกว่า ผมคิดว่าฟอร์มของเขาตลอดช่วงที่ผ่านมานั้นเป็นอะไรที่สมบูรณ์แบบนะคลีนชีทแต่ละครั้งที่เก็บได้นั้นมีความสำคัญมากมายเลยรวมถึงการเซฟจังหวะสำคัญของเขาอีกด้วยซึ่งช่วยเราได้เยอะมากเลยทีเดียว อย่างเกมเจอกับทาง Manchester United นั้นโดยเฉพาะช่วงครึ่งแรกเขาเซฟลูกยิงของมาคัสแรชฟอร์ดด้วยเท้าซึ่งเป็นการเซฟที่ top class มากเลยนะเขาได้นำความเยือกเย็นมาสู่ทีมและนั่นคือสิ่งที่คุณต้องการจากผู้รักษาประตูของคุณนั่นคือสิ่งที่เขาเป็นและผมก็มั่นใจว่าเขาจะพัฒนาขึ้นไปได้อีก เดี๋ยวตอนนี้มันเพิ่งอยู่ในช่วงเริ่มต้นกับสโมสรสำหรับเขาและแน่นอนว่าเขาเนี่ยยังต้องปรับตัวอยู่แต่มันก็เป็นการออกสตาร์ทที่ดีมาอย่างมากเลยนะสำหรับตัวเขาและเขาก็ได้แสดงคุณภาพอันยอดเยี่ยมที่เขามี ผมคิดว่าเขายังมีอะไรมากกว่านี้อีก เรื่องทัศนคติของเขาถือเป็นสิ่งสำคัญมากเลย ผมได้เห็นความกระหายที่จะทำงานของเขา และก็ได้เห็นในสิ่งที่เขาต้องการจะเป็น ผมคิดว่าเขาสามารถพัฒนาได้อีกเรื่อยๆนะฮะ ในทุกๆด้านนายใหญ่ของเชลซีคนนี้ได้กล่าวระบุ โดยแมนดี้มีคิวลงเฝ้าเสาช่วยเชลซีดวลกับแรนต้นสังกัดเก่าในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในค่ำคืนวันนี้นั่นเอง เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ อายุมันเป็นแค่เพียงตัวเลขหน้าเช็คลั่นพร้อม comeback เฝ้าเสาให้กับเชลซีกันอีกครั้ง สักหน่อยไหมเมื่อจอมหนึบวัยเก่าของทางทีมเชลซีนะผมยืนยันว่าพร้อมเต็มร้อยที่จะกลับมาลงสนามรับใช้ทีมกันอีกครั้ง หลังถูกใส่ชื่อเป็นหนึ่งในขุนพลชุดสู้ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกฤดูกาลใหม่นี้ โดยกันนี้ปีเตอร์เช็คจอมหนึบวัย 38 ปีคนนี้ ซึ่งปัจจุบันทำหน้าที่เป็นผู้บริหารระดับสูงของเชลซี ถูกงานผู้จัดการแฟรงค์ลัมพาร์ดเนี่ยใส่ชื่อเป็นหนึ่งใน 25 นักเตะลุยชุดฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในซีซั่น 2020-2021 นี้ แบบสุดเซอร์ไพรส์แม้ในทีมจะมีจอมหนึบฝีมือดีอย่างเอดูอาร์เบนดี้และก็เกป้าอัสปรากาอยู่แล้วก็ตามนะฮะ โดยกระทั่งล่าสุดเช็คเนี่ยยืนยันมาว่าแม้จะร้างสนามไปนานร่วมปี แต่ก็มีความฟิตเต็มร้อยอยู่เสมอ และก็พร้อมลงสนามเฝ้าเสาให้กับทุกทีมทุกเมื่อ หากได้รับโอกาสและก็ความไว้วางใจ ผมรู้ดีว่าตนเองพร้อมเต็ม 100% นะ ที่จะช่วยเหลือทีมหากจำเป็น ผมยังฟิตหลังการฝึกซ้อมมาตลอด 2 เดือน และผมก็ได้เห็นแล้วว่าตนเองนั้นยังมีคุณภาพที่ดีอยู่เหมือนกัน ผมพักมา 1 ปีเต็มโดยที่ไม่ได้เล่นฟุตบอลเลย ซึ่งมันช่วยเติมพลังได้เป็นอย่างดี มันทำให้ร่างกายผมนั้นได้ฟื้นตัวไว หลังการค้าแข้งอาชีพมาอย่างยาวนานกว่า 20 ปี หากมีสถานการณ์ที่ทำให้ต้องลงไปอยู่ในสนามกันอีกครั้ง ผมก็พร้อมเสมอ เช็คได้กล่าวผ่านเทเลฟูดนะฮะสำหรับปีเตอร์เช็คคว้าแชมป์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกกับเชลซี 2 สมัย FA คัพ 4 สมัย และก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีก 1 สมัย ในช่วงปี 2004 ถึง 2015 นั่นเองครับ เป็นว่างานนี้นะฮะปีเตอร์เช็คของเรานะผมบอกเลยว่าเขาเนี่ยพร้อมจะลงเล่นเสมอ ถ้าเกิดว่าคุณ say yes ผมก็จะทำทันที เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ มันดี้เก็บคลีนชีทเชลซี 5 นัดติด เกป้าไม่เคยทำได้เลย โดยงานนี้นายด่านชาวเซเนกัลเก็บคลีนชีทเป็นนัดที่ 5 ติดต่อกัน ซึ่งเป็นสิ่งที่มือกาวชาวสเปนิสนั้นไม่เคยทำได้กับทางสิงห์บลู โดยงานนี้เอดูอาร์เมนดี้ผู้รักษาประตูเชลซีเก็บคลีนชีทช่วยสโมสรเป็นนัดที่ 5 ติดต่อกัน หลังทีมบุกถล่มเบิร์นลีย์ไป 3-0 ในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีก โดยมือกาวชาวเซเนกัลคนนี้ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจนับตั้งแต่ย้ายมาเฝ้าเสาให้กับสิงห์บลูในซีซั่นนี้เมื่อเสียไปแค่ลูกเดียวนะฮะจากการลงเล่นทั้งหมด 6 เกม โดยประตูเดียวที่นายทวารวัย 28 ปีรายนี้เสียนะฮะเกิดขึ้นในเกมที่ประเดิมสนามกับทางท็อตแน่ม ฮ็อทสเปอร์ในถ้วยคาราบาวคัพหลังจากนั้นเขาก็ไม่เคยปล่อยบอลผ่านมือไปอีกเลยใน 5 เกมต่อมา เมื่อเทียบผลงานของทางเกป้าสปาราการแล้ว ต้องบอกว่าเมนดี้คนนี้เหนือกว่าไปแล้วนะฮะ เพราะในด่านชาวสเปนิสคนนี้ไม่เคยเก็บคลีนชีทได้ 5 นัดติดต่อกันเลย จากการลงเฝ้าเสากับทางสโมสร 98 เกม ซึ่งสถิติดีที่สุดของเขาก็คือทำได้ 3 เกมติดต่อกันนั่นเอง ขณะเดียวกันแมนดี้คนนี้ยังเป็นมือกาวเชลซีคนแรกนะฮะ ที่เก็บคลีนชีทตลอดการลงเฝ้าเสาในศึกฟุตบอลลีก3นัดแรกนับตั้งแต่ปีเตอร์เช็คทำได้ในปี 2004 อีกต่างหากนะผมเป็นว่างานนี้เมนดี้คนนี้ถือว่ามีอนาคตสดใสอย่างแน่นอนนะครับในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ของเราต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ 4 พฤศจิกายน 2563 โดยเฉพาะครั้งเชลซีครับ